อุ้ยสวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูกำลังกินไอศครีมอยู่เลยค่ะ งั้นขออนุญาต วางไอศครีมก่อนนะคะ ไอศครีมอร่อยมากเลยค่ะ เมื่อกี้ เด็กๆได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานะของสสาร เมื่อเรียนไปแล้ว เด็กๆตอบคุณครูได้หรือยังคะว่าสถานะของสสารมีทั้งหมดกี่สถานะคะ โอ้โห ถูกต้องเลยค่ะ สสารนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามสถานะด้วยกัน นั่นก็คือ ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนจำคุณสมบัติต่างๆของสสารในแต่ละสถานะได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันดูนะคะว่าสสารในแต่ละสถานะมีคุณสมบัติยังไง นี่เลยค่ะ คุณครูมีภาพประกอบมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ นี่คือสถานะของสสารแต่ละชนิดใช่ไหมคะ นี่ก็คือของแข็ง ทำไมคุณครูถึงรู้ว่าเป็นของแข็งคะ เพราะอะไร เพราะของแข็งจะมีอนุภาคเป็นยังไงคะ เรียงชิดติดกันนะคะ อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ทำให้แรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคนะคะ สูงกว่าสถานะอื่นๆใช่ไหมคะ ของแข็งมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่และก็แน่นอนนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรบ้างคะที่มีสถานะเป็นของแข็งลองยกตัวอย่างให้คุณครูฟังหน่อยสิคะ อ่าเหล็กค่ะ อลูมิเนียม ทองแดง เงิน หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวสสารที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนเช่น โต๊ะ เก้าอี้ใช่ไหมคะ ปากกา ดินสอ สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็มีสถานะเป็นของแข็งเหมือนกันค่ะ มาดูค่ะ สสารประเภทที่สองค่ะ เราเรียกมันว่า ของเหลว ของเหลวหรือ liquid ใช่ไหมคะ นักเรียนดูสิคะ ลักษณะของของเหลวเป็นยังไง อนุภาคเป็นยังไงคะ อยู่ห่างกันเล็กน้อยค่ะ ทำให้อนุภาคเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปมาหาสู่กันได้ใช่ไหมคะ รูปร่างก็ไม่แน่นอนค่ะ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ถ้าของเหลวอยู่ในภาชนะที่บรรจุอยู่ในลักษณะของทรงกระบอก ของเหลวในนั้นก็เป็นทรงกระบอกค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราลินของเหลวไปอยู่ในภาชนะที่เป็นรูปดาว รูปวงกลม รูปหัวใจ ลักษณะของเหลวก็เปลี่ยนไปตามภาชนะรูปต่างๆเหล่านั้นค่ะ ทีนี้ปริมาตรนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาชนะ ปริมาตรของของเหลวก็มีปริมาตรที่คงที่เหมือนเดิมนะคะ นี่คือลักษณะคุณสมบัติของของเหลว แล้วอะไรบ้างคะ ที่จัดอยู่ในประเภทของสสารที่เป็นของเหลวคะ ที่เราดื่มทุกวันเลยใช่แล้วค่ะน้ำที่เราเอามาฉีดล้างมือเราอยู่บ่อยๆตอนนี้นั่นก็คือแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะนั่นคือน้ำแอลกอฮอล์แม้กระทั่งน้ำมันก็มีสถานะเป็นของเหลวค่ะต่อมาอันสุดท้ายเลยค่ะนี่คืออะไรคะแก๊สค่ะแก๊สนะคะอนุภาคจะอยู่ห่างกันมากเลยค่ะมันเลยฟุ้งกระจายไปทั่วอนุภาคนะคะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อยมากค่ะจึงทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้มากมีปริมาตรนะคะแล้วก็รูปร่างนะคะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะตัวอย่างของแก๊สก็คือแก๊สออกซิเจนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะเราอาจจะไม่ได้เห็นแก๊สได้ชัดเจนแต่ถ้าเราเอามือไปสัมผัสเราก็สามารถสัมผัสบรรยากาศได้นะคะนี่คือสถานะของสสารทั้งสามสถานะนั่นก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สค่ะของแข็งก็คือ solid นะคะของเหลว liquid แล้วก็แก๊สก็คือแก๊สค่ะตอนนี้เด็กๆทราบสถานะของสสารกันไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนทราบแล้วค่ะอุ้ยระหว่างที่คุณครูคุยอยู่กับนักเรียนไอศครีมของคุณครูเกิดอะไรขึ้นคะมันหักมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ไปแล้วเด็กๆคะคุณครูขอสอบถามหน่อยค่ะไอศครีมของคุณครูมีสถานะเป็นอะไรคะว้ายของแข็งนั่นเองแต่ตอนนี้ไอศครีมของคุณครูจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายไปเป็นของเหลวแล้วค่ะเด็กๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงแสดงว่าสถานะของสสารสามารถมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เอาอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปได้นั้นเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยค่ะโอ้โหเด็กๆคะไอศครีมคุณครูค่ะไม่ทันจะได้กินหมดแท่งเลยนะคะจากไอศครีมที่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันมีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ดูสิคะมันเป็นยังไงคะมันไหลตึกตึกเลยค่ะจากของแข็งตอนนี้มันจะกลายไปเป็นน้ำแล้วค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆคะสสารสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้นะคะการเปลี่ยนแปลงสถานะที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงสถานะของของแข็งกลายไปเป็นของเหลวหรือจากของเหลวกลายไปเป็นของแข็งนั้นเกิดขึ้นได้ค่ะเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการได้รับความร้อนการเพิ่มอุณหภูมิการลดอุณหภูมิการเพิ่มอุณหภูมินะคะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นแสดงว่ามันได้รับความร้อนค่ะส่วนการลดอุณหภูมิลงนะคะมันก็ได้รับความเย็นถ้าเราเพิ่มความร้อนนักเรียนดูสิคะไอศครีมคุณครูถ้าวางไว้ข้างนอกอากาศร้อนๆเพิ่มความร้อนให้กับมันจากของแข็งมันก็ละลายกลายไปเป็นน้ำแบบนี้เลยใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณครูเอาไอศครีมไปใส่ไว้ในช่องฟรีซในตู้เย็น ไอศครีมครูก็ได้รับอุณหภูมิได้รับความเย็นไอศครีมคุณครูก็ยังแข็งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะคะสถานะของสสารสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะไม่ว่าจากจะเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลวของเหลวกลายไปเป็นของแข็งของเหลวกลายไปเป็นแก๊สแก๊สกลายมาเป็นของเหลว มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นวัฏจักรรูปวงกลมเลยนะคะแต่วันนี้เรามาทำการทดลองง่ายๆค่ะเราจะมาทำ ไอศครีมค่ะโดยการเปลี่ยนสถานะของน้ำ น้ำมีสถานะเป็นอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะน้ำมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนสถานะของน้ำที่เป็นของเหลวให้เป็นของแข็งได้โดยการทำยังไงดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะเราจะเปลี่ยนสถานะของของเหลวอันนี้นะคะให้กลายเป็นของแข็งโดยการลดอุณหภูมิของมันเพราะการลดอุณหภูมิก็หมายถึงการเพิ่มความเย็นให้กับน้ำเมื่อน้ำได้รับความเย็นน้ำเหลวๆจะกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาทันทีถ้าที่จะทำให้ง่ายที่สุดนะคะเด็กๆก็เอาน้ำใช่ไหมคะไปแช่ในตู้เย็นช่องฟรีซจากน้ำแบบนี้ค่ะมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะแต่คุณครูมีวิธีการเล่นสนุกๆให้นักเรียนดูค่ะนักเรียนลองทำตามคุณครูดูก็ได้นะคะให้นักเรียนนำน้ำที่เป็นของเหลวอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คืออะไร ของแข็งนั่นก็คือน้ำแข็งใช่ไหมคะน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็งเดี๋ยวเราจะมาทำไอศครีมง่ายๆกันค่ะโดยใช้น้ำแข็ง น้ำและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือเกลือเกลือจะมาช่วยอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหลังจากที่เด็กๆได้น้ำแข็งมาแล้วให้นักเด็กเทเกลือลงไปแบบนี้ค่ะ เทเกลือลงไปแล้วค่ะต่อมานำน้ำค่ะใส่ลงไปในกระมังเลยค่ะ แกวกแกวกหน่อยนึง หลังจากนั้น เราก็เขย่านะคะเขย่าแบบนี้ค่ะนี่เขย่าเลยเขย่า เขย่าไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่า น้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวกลายไปเป็นของแข็งกระบวนการนี้เราเรียกว่าการแข็งตัวนะคะการที่เราทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งเราเรียกมันว่าการแข็งตัวค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ในระหว่างที่รอนะคะการทำปฏิกิริยาของของเหลวให้กลายเป็นของแข็งนั้นเรามาพูดถึงการที่ของแข็ง กลายไปเป็นของเหลวกันบ้างค่ะ การที่ของแข็งกลายไปเป็นของเหลว เพราะของแข็งนะคะ ได้รับอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นก็คือความร้อนค่ะ เมื่อของแข็งได้รับความร้อนนะคะ จะทำให้ของแข็งหลอมเหลวค่ะ เราเรียกกระบวนการที่ของแข็งกลายไปเป็นของเหลวว่ากระบวนการหลอมเหลวนะคะ นักเรียน ตอนนี้เรากำลังรอค่ะว่าของเหลวจะกลายไปเป็นของแข็งได้ยังไง นักเรียนต้องอดใจรอแป๊บนึงนะคะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูหายไปเขย่าอยู่อย่างนานมากเลยนะคะ ต้องใช้เวลาเมื่อกี้ยังจำได้ไหมคะ น้ำในแก้วมันเป็นสถานะเป็นอะไรนะคะ น้ำในแก้วมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรามาดูสิคะ น้ำในแก้ว มันเป็นยังไงแล้วคะ นี่มันมีของเหลวอยู่นิดนึง คุณครูขออนุญาตเทนะคะ แต่ตอนนี้น้ำในแก้วเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ แข็งแล้วค่ะเด็กๆ นี่ไงคะ เมื่อของเหลวนะคะ ได้รับอุณหภูมิที่ลดลงหรือการลดอุณหภูมินะคะ หรือการให้ความเย็นกับน้ำที่เป็นของเหลวนะคะ ผ่านไประยะหนึ่งจากของเหลวอันนี้ค่ะ จะกลายเป็นของแข็งขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ กระบวนการนี้เรียกว่ากระบวนการแข็งตัวค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากของเหลวไปเป็นของแข็ง เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ดูแล้วจากของแข็ง หรือนี่ก็ได้เลยค่ะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ น้ำแข็งเมื่อกี้ไม่มีน้ำค่ะ แต่เมื่อเวลาเวลาผ่านไปน้ำนะคะ น้ำแข็งนะคะ จากของแข็งก็กลายเป็นของเหลว เพราะมันได้รับอุณหภูมิความร้อน เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะหลอมเหลวของแข็งให้กลายเป็นของเหลว นี่คือกระบวนการขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งการเปลี่ยนสถานะ จากของเหลวให้เป็นก๊าซก็สามารถทำได้นะคะ เด็กๆ จากของเหลวให้กลายเป็นก๊าซทำง่ายๆได้ยังไง นักเรียนเคยเห็นคุณแม่ไหมคะ เอาน้ำ ใส่หม้อ แล้วไปวางบนเตาแก๊ส เปิดแก๊สทิ้งไว้ เพื่อที่จะต้มน้ำให้มันเดือด แต่ระหว่างนั้นเองค่ะเด็กๆ แม่ค่ะ กลับออกไปทำกิจกรรมพูดคุยกับเพื่อนหน้าบ้าน หันมาอีกทีนึง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น น้ำในหม้อของคุณแม่หายหมดเกลี้ยงเลยค่ะนั่นก็คือเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนจากของเหลวที่มีน้ำอยู่ในหม้อ เมื่อได้รับความร้อน น้ำมันก็ระเหยกลายไปเป็นแก๊สหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลว ของเหลวกลายไปเป็นของแข็ง มันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะ เด็กๆคะ เมื่อกี้ครูทำการทดลองให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำการทดลองให้คุณครูบ้างค่ะ เป็นการทดลองง่ายๆนะคะ โดยการเปลี่ยนสถานะของสสารค่ะ เด็กๆเลือกเอาเองได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากเปลี่ยนสถานะของสสารจากของแข็งกลายเป็นของเหลว หรือจากของเหลวกลายไปเป็นของแข็ง หรือจากของเหลวจะกลายไปเป็นแก๊สก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเลยค่ะ ว่านักเรียนอยากเปลี่ยนสถานะของสสารประเภทไหนให้ไปเป็นประเภทไหนนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ในระหว่างการถ่ายคลิปวิดีโอก็ให้นักเรียนบอกด้วยนะคะ ว่ากระบวนการที่นักเรียนกำลังทำนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสถานะไหนไปเป็นสถานะไหน โดยเรียกว่ากระบวนการอะไร เช่น เป็นกระบวนการแข็งตัว หลอมเหลว หรือกลายเป็นไอนะคะ เด็กๆลองทำแล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูได้ไอศครีมอันใหม่แล้วค่ะ ไอศครีมเมื่อกี้ละลายหมดแล้ว นี่ได้ไอศครีมอันใหม่แล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเองมันเริ่มได้รับความร้อน มันเริ่มกลายเป็นของเหลวอีกแล้วค่ะ มันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอด คุณครูรอดูชมคลิปของนักเรียนอยู่นะคะ แล้วอย่าลืมส่งมานะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ อืม อร่อยค่ะ